ขณะที่อย่างที่บอกไปตอนต้นรายการเนี่ยนะครับ จากนี้เป็นต้นไปนอกจากคปท.ที่เมื่อวานนี้ไปส่งหนังสือเปิดผนึก ถึงเหตุผลในการเคลื่อนไหว ทางการเมืองในขณะนี้ ว่ารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์หมดความชอบธรรมอย่างไร ไปยื่น8สถานทูต ก็อีกมุมหนึ่งคุณสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลเนี่ยน้องไบร์ทเมื่อวานนี้บอกนะครับว่าถึงเวลาแล้ว
ที่จะต้องเชิญทูตของทุกประเทศที่ประจำอยู่ในประเทศ Thai มาชี้แจงถึงสถานการณ์ที่กลุ่มกปปส.มีแนวโน้มที่จะใช้กระบวนการขององค์กรอิสระกระบวนการยุติธรรม ข้อบกพร่องและการตะแบงทางข้อกฎหมายคุณสุรพงษ์บอกว่ามีขบวนการร่วมกันเป็นทีมเพื่อที่จะล้มล้างรัฐบาลเพื่อให้ต่างชาติจะเรียกสถานทูตมาชี้แจงก็เพื่อให้ต่างชาตินั้นเข้าใจถึงสถานการณ์สิ่งที่กปปส.ทำในขณะนี้นะคะคุณสุรพงษ์บอกว่าเคยทำสำเร็จมาแล้วในสมัยรัฐบาลของคุณทักษิณคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์แล้วก็คุณสมัครสุนทรเวชมันกำลังจะซ้ำรอยเดิม นอกจากนี้คุณสุรพงษ์ยังบอกด้วยว่าจะทำหนังสือเรียนไปยังบันคีมุนเลขาธิการสหประชาชาติให้ทราบวิวัฒนาการในทิศทางนี้ด้วยสังคมโลกควรจะได้รับรู้ว่ากระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นใน Thai จะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างให้ประเทศอื่นเอาไปใช้คุณสุรพงษ์บอกว่าจะดำเนินการเร็วๆนี้นะคะ
นี่คือฟากอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือภาพรวมของการบ้านการเมืองรายละเอียดเรื่องต่างๆก็มีตั้งแต่ตอนต้นรายการแล้วก็มาขยายรายละเอียดบางประเด็นในช่วงนี้เนี่ยนะครับ